คนติดรสชาติดีแล้วขยายเข้าเป็นร้านใหญ่ร้านโตไปไม่ใช่อยู่ๆไปทำภัตตาคารเลยมันก็เจ๊งเลยครับ ค่อยเป็นค่อยไปเพราะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เป็นปรัชญาที่เรียกว่า สำคัญนะ ต้องสร้างพื้นฐานให้มั่นคงก่อน แก้ปัญหาเป็นทีละเปราะทีละเปราะ ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเป็นขั้นตอน นี่เป็นหลักของพระองค์ท่าน และต่อมาเรื่องราวของเทคนิควิธีการ ต้องใช้ หลักวิชาการที่ถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีที่มันเหมาะสมกับท้องถิ่น ไม่ต้องไปคำนึงว่าไอ้นี่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ไม่นี่ใช้อะไรเนี่ยเทคโนโลยีชาวบ้านเทคโนโลยีอะไร พูดง่ายๆเทคโนโลยีที่เหมาะสม กับท้องถิ่น ที่ราษฎรก็สามารถจะรับไปดำเนินการต่อยอดได้ อันนี้สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นโครงการน้ำของพระองค์ท่านเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วพระองค์ท่านไม่โปรดเลยที่จะไม่ให้สร้างสถานีสูบน้ำโอ้โหไปทำทำไมสถานีสูบน้ำ สถานีสูบน้ำเพราะว่าพอทำเสร็จปุ๊บ ต้องเสีย ค่ากระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำ รัฐบาลถ้าเป็นรัฐบาลดูแลก็ต้องจ่ายสตังค์ทุกวี่ทุกวัน ถ้าโอนไปให้ราษฎรราษฎรเขาจะเอาสตังค์ที่ไหนจ่ายกระแสไฟฟ้า มันก็เกิดการอะไรล่ะครับ ไม่เกิดประโยชน์สมกับที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านจึงให้คิดถึงเรื่องราวเทคโนโลยีที่ง่ายๆเทคโนโลยีที่เหมาะสม นะครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่ง การทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เวลาพระองค์ท่านไปหาราษฎรจะทรงประชุมพูดจากับประชาชนอยู่เสมอว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องไปประชุม ลูกบ้าน มารวมกลุ่มกันทำนู่นทำนี่ กรมชลประทานก็ทำอ่างเก็บน้ำเสร็จแล้วเขาต้องไปทำที่อื่นต่อนะ เราจะต้องรวมกลุ่มมาช่วยกันดูแลรักษาขุดคลองขุดเหมือง คูน้ำกันไปเองตามแนวที่ นายช่างเขาจะดำเนินการให้ ไอ้นี่แหละครับสร้างอยู่เสมอแล้วก็เรื่องราวของการทำงานเนี่ย พระองค์ท่านก็ทรงย้ำนักย้ำหนาให้เชื่อมโยงกัน อย่าต่างคนต่างทำ ไอ้นี่คือวิธีการส่งงานพัฒนานะครับ เอามาพูดถึงหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั่วไปสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงหลักการทำงานพัฒนา หลักการทำงานพัฒนา นี่มาถึงหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบทั่วๆไป แบบทั่วๆไป นะครับที่แบบทั่วๆไปหมายความว่าอย่างไง คือพระราชจริยวัตรในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านทรงทำงานเนี่ย นะครับก็สะท้อนออกมา อย่างผมเองเนี่ย ก็อยู่ทำงานสนองพระราชดำริมานาน หลักการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงทำงานไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ก็สะท้อนออกมานะครับว่า เราสมควรที่จะเดินรอยตามพระยุคลบาทในความมุ่งมั่น การทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไอ้นี่ก็ผมคิดว่าสำหรับทุกคนนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้กับวิถีชีวิต และการทำงานของแต่ละคนได้ เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง อย่างผมเรียนตอนต้นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักทำงาน เมื่อทรงเป็นนักทำงานเนี่ย สิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำ มีอะไร ที่สมควรที่จะเดินรอยตามพระยุคลบาทบ้าง นะครับ ประการแรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนจะทำอะไร อยากจะพูดว่า ทำงานอย่างผู้รู้จริง ศึกษาให้เข้าใจแล้วจึงลงมือปฏิบัติ นี่ผมได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จะเห็นว่าพระองค์ท่านทำงาน พระองค์ท่านไม่ได้ทรงทำงานแบบกว้างๆพูดกันง่ายๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ทำงานแบบกว้างๆเลย พระองค์ทรงทำงานแบบผู้รู้จริง สิ่งอะไรต่างๆที่พระองค์ท่านทรงมุ่งมั่นจะทำเนี่ย ไม่ว่าเทคนิควิชาการ ในหลายๆเรื่อง ทรงศึกษาในเรื่องราวของเทคนิควิธีการ จนกระทั่งพระองค์ท่านทรงเป็นปราชญ์ทรงเป็นผู้รู้ในเรื่องนั้นๆจากจะเรียนอย่างนั้นเลยนะครับ ได้เห็นพระองค์ท่านมาโดยตลอด ว่าพระองค์ท่านทรงถึงพร้อมด้วยหลักวิชาการหลายเรื่องเหลือเกิน ในพระองค์เดียวเนี่ย นะครับ ด้านวิทยาศาสตร์ ก็ทรงเป็นผู้รู้ รู้ในที่นี้ไม่ใช่หมายความรู้แบบคนจบปริญญาเอกนะไม่ใช่ รู้ในเรื่องราวของด้านนั้นๆสามารถที่จะทำงานได้ อย่างด้านวิทยาศาสตร์ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้รู้ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ อย่างมากทีเดียว รู้จักฝนหลวงรู้จักฝนเทียมใช่ไหมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะออกมาเป็นโครงการฝนหลวงฝนเทียมเนี่ย ทรงศึกษาในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เรื่องราวของดินฟ้าอากาศแบบ ที่เรียกว่าเจาะลึกไปในเรื่องราวที่ ออกมาอะไรมันเป็นยังไงเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นก็ทรงตั้งสมมุติฐานว่า เอ๊ะประเทศไทยเนี่ย มีโอกาส ที่จะทำให้ฝนตกนอกฤดูกาลได้นี่ ฝนตกนอกฤดูกาลหมายความยังไงครับ ประเทศไทยมีฤดูมีเดือนที่ฝนจะตกอย่างเก่งไม่เกิน5 เดือน แล้วนอกนั้นเนี่ยอาจจะฝนตกน้อยฝนไม่ตกเลย บ้านเมืองก็ขาดแคลนน้ำฝนไม่ตก พระบาทสมเด็จสมัยหนุ่มๆเนี่ยก่อนพ.ศ. 2500 พ.ศ. 2498 ก็ทรงศึกษาเรื่องนี้นะครับ แต่ไม่ได้ทรงศึกษาแบบ เทคโนโลยีขั้นสูงแค่นั้นเองแต่ทรงศึกษา ว่า เรื่องราวของบรรยากาศเรื่องราวของไอน้ำในอากาศเรื่องราวอะไรมันเป็นอย่างไร และจะทำให้ฝนตกจะเป็นยังไงกระบวนการธรรมชาติ แล้วก็ทรงตั้งสมมติฐาน ว่าประเทศไทยอยู่ในบริเวณนี้ใกล้กับศูนย์สูตรเนี่ย มีความชื้นเนี่ยในหน้าร้อนก็มีความชื้น แต่เมฆลอยไปลอยมามันไม่ตก ก็ทรงตั้งสมมติฐานว่ามันจะทำให้เกิดฝนตกนอกฤดูกาลได้ไหม ทรงศึกษาไปศึกษามา ด้วยพระองค์ท่านพระองค์เดียวเลยครับ ตอนนั้นยังไม่มีคู่หูยังไม่มีอะไรผู้ก็ทรงตรง ก็ทรงศึกษาด้วยพระองค์ท่านเองนะ ด้วยความอยากรู้ เพราะว่า ประเทศไทยมันต้องการน้ำมาก ก็หลังจากนั้นก็ทรงใช้ทรงร่วมมือกับ หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล ขอเอ่ยนามทางท่านให้ท่านนั้นหน่อย เพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ มีความสนใจเรื่องนี้ ก็ทรงรู้จักมักคุ้นกับพระบาทสมเด็จรู้จักมักคุ้นกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลเนี่ย ก็รับสนองพระราชดำริมาคิดมาปฏิบัติทดสอบทดลอง พระบาทสมเด็จรับสั่งเลยนะครับทดลองผิดทดลองถูก ทดลองผิดก็รู้ว่าไอ้นี่มันผิดมันเป็นครู แล้วก็เอากันใหม่ นะครับก็จะได้เกิดองค์ความรู้ว่าจะทำยังไง นะครับว่าหลังจากนั้นก็แน่ชัดเลยนะครับว่าสามารถทำได้ ใช้สารเคมีอะไรทำแบบไหนอย่างไร นะครับจะเกิดกระบวนการที่จะทำให้ฝนตกนอกฤดูกาลได้ ฝนเทียม ก็เป็นที่ยอมรับ กับนักวิชาการในเมืองไทยและรวมไปถึงนานาชาติด้วยนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ทรงศึกษาค้นคว้าสร้างความรู้ให้กับพระองค์ท่านเอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยที่จะ เรียนศึกษาในสถาบัน มากๆสูงๆเพราะไม่ทรงมีโอกาส เหมือนกับ นักวิทยาศาสตร์นักเทคนิคทั่วไปนะครับ ทรงศึกษาด้วยพระองค์ท่านเองทั้งสิ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้อะไร ศึกษาด้วยพระองค์ท่านเองทั้งสิ้น นะฮะจะศึกษาจนกระทั่ง หลายๆเรื่องเนี่ย ทรงมีความรู้ เพราะนั้นก็จึงเนี่ย ทรงมีความรู้แล้วก็ทำงานอย่างผู้รู้จริง ไอ้นี่สำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุด การที่จะพระราชทานพระราชดำริ ในเรื่องต่างๆได้ ถ้าผู้ให้แนวคิด ไม่รู้ในแต่ละด้านแล้ว มันก็ไม่เกิดการต่อยอดนะครับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผู้ให้แนวคิด หรือพระราชทานพระราชดำริ พระราชทานแนวคิดแบบมีเหตุผล มีความรู้ชัดเจน ผู้รับสนองพระราชดำริก็นำไปขับเคลื่อนได้ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นในหลักการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็อยากจะฝากที่ประชุมนะครับว่าต้องพัฒนาตัวเอง ให้เป็นผู้รู้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้ยถ้าจะพูดกันแล้วนะครับ ไม่เคยทรงมีโอกาสจะศึกษาในสถาบันมหาวิทยาลัย เลย เพราะว่าต้องทรงเป็นพระมหากษัตริย์ เพราะนั้นแต่ทำไมพระองค์ท่านจึง ทำงานพัฒนาด้วยศาสตร์ต่างๆได้เพราะทรงมุ่งมั่นในเรื่องราวที่จะแสวงหาความรู้ ความรู้ไม่ใช่ความรู้แบบจบปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ความรู้มีหลายเรื่อง ความรู้ในการนำไปทำงานได้อันนี้สำคัญที่สุด นะไม่ว่าด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ นะครับวิศวกรรมศาสตร์ก็หลายสาขาเหลือเกินชลศาสตร์อุทกวิทยา การแผนที่เห็นพระบาทสมเด็จพระถือไปทำไม ถือไปเป็นเครื่องมือประกอบในการทำงานนะครับ แผนที่เนี่ยเป็นเอกสารที่บอก สภาพภูมิศาสตร์สภาพภูมิประเทศสภาพน้ำธรรมชาติ แม้กระทั่งสภาพความยากจนก็ดูได้จากแผนที่นะ ต้องหาให้ได้ให้ชัดนี่แหละครับ พระองค์ท่านทรงศึกษาเข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจึงสะท้อนนะครับสะท้อนเลยนะครับ มีประโยชน์สำหรับการทำงานทั่วไปผมเองเนี่ย ก็ได้เห็นพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเราเนี่ยศึกษาร่ำเรียนมาเราต้องรู้นะ เราต้องเป็นผู้รู้ นะครับกระตุกกระตุ้นให้เราได้ ตระหนักถึงเรื่องนี้ นะครับมัน หาความรู้ให้ชัดเจน นะไอ้นี่คือการทำงานหลักการทรงงานของพระองค์ท่านเนี่ยต้องทำงานอย่างผู้รู้จริง เพราะไม่ แม้กระทั่งเรื่องอะไรก็ต่างๆนะครับอยากจะพูดว่า ทรงงานเนี่ยแบบนี้อย่างชัดเจน ไม่เคยทรงงานแบบกว้างๆทรงงานแบบลึก นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำงานสนองพระราชดำริผู้ที่ ตามพระองค์ท่านเนี่ย ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับพระองค์ท่านอาจมีปัญหาทรงซักถามเนี่ยอย่างนั้นเป็นยังไงอย่างนี้เป็นยังไง ต้องรู้นะไม่รู้ก็ ตอบพระองค์ท่านว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าไม่ได้นะ ครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร บ่อยๆเนี่ย เลิกคุยด้วยเลยพูดกันง่ายๆ นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้นี่สำคัญ คนเราจะเป็นใครก็แล้วแต่ ผู้ทำงานทุกด้านนะต้องเป็นผู้รู้จริง เหมือนอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมเรียนท่านทั้งหลายว่าไม่ได้มีโอกาสทรงศึกษาในสถาบันการศึกษาเลย แต่ยังพัฒนาพระองค์ท่านเป็นผู้รู้จริง รู้ในทุกเรื่องนะ รู้ในทุกเรื่องภาษาศาสตร์ศิลปศาสตร์ หมดนะครับ นะเรื่องราวของอะไรต่างๆหมด และอีกอันหนึ่ง ทำงานกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเห็นเลยนะครับว่า ตลอดเวลาเลยนะครับทรงอดทนนะ อดทนในนี้ที่นี้เนี่ยหมายความว่า ความยากลำบากอะไรต่างๆที่เป็นอุปสรรคปัญหาทั้งปวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยที่จะเอามาเป็นอะไรนะครับเป็นปัญหาอุปสรรคว่าวันนี้แดดร้อนนะ ฝนตกนะถนนลื่นไม่มีหรอกครับ ไม่มีทรง อดทนในสิ่งที่ควรอดทนทั้งปวง สูงมาก ผมบอกตอนต้นนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระมหากษัตริย์ไม่ทรงมีความจำเป็นเลยที่ต้องทำงาน ข้าราชการทั้งหลายเนี่ยต้องทำงานถวายพระองค์ท่านนะ แต่ทำไมจึงทรงทำงาน และทำงานแบบไหนอดทนนะครับอดทน เสียสละ มุ่งมั่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่กลัวปัญหา ไม่กลัว อย่างที่ผมบอกนะครับพื้นที่สีแดงสีชมพูทรงไปหมดนะ ทรงไปหมด ฝ่าย